บ้านไหนใช้กระดาษทิชชู่เปลืองเหมือนกันบ้างคะ มีอะไรเปื้อนก็หยิบมาเช็ดหยิบมาเช็ด แต่พอได้มาลองใช้กระดาษอเนกประสงค์ Dr.Pandy ก็ช่วยประหยัดค่ากระดาษทิชชู่ไปได้เยอะเลยค่ะ นี่ก็คือสภาพห้องครัวของคุณแม่นะคะ หลังจากที่ทำกับข้าวให้เด็กๆเสร็จ เห็นเลอะเทอะเลอะเทอะแบบนี้ให้ Dr.Pandy ช่วยได้เลยนะคะ Dr.Pandy เป็นกระดาษอเนกประสงค์ที่ผลิตจากเยื่อไผ่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื้อกระดาษหนาเหนียวนุ่มทนทานไม่เป็นขุย สามารถใช้ได้ทั้งแบบเปียกและแบบแห้งเลยค่ะ ตัวกระดาษช่วยซึมซับน้ำและน้ำมันได้ดีมาก รอยเปื้อนและคราบสกปรกก็ซักออกได้ง่ายเลยค่ะ กระดาษหนึ่งแผ่นสามารถซักทำความสะอาดได้มากถึง แปดสิบห้า ครั้ง ที่คุณแม่ชอบคือพอซักแล้วสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ค่ะ พอซักแล้วกระดาษจะมีผิวสัมผัสที่นุ่มขึ้นและช่วยให้ซับน้ำได้มากขึ้นด้วยนะคะ หนึ่งแผ่นเนี่ยใช้ได้ยาวๆไปเลยค่ะ และเยื่อไผ่ก็ยังมีคุณสมบัติพิเศษที่ช่วยยับยั้งแบคทีเรียได้ตามธรรมชาติอีกด้วยนะคะ แค่นี้ครัวของคุณแม่ก็กลับมาสะอาดปราศจากเชื้อโรคแล้วค่ะ มี Dr.Pandy ติดบ้านไว้นอกจากจะประหยัดแล้วยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ